การบุกละหานีคือลิสของวันเดอร์แลนด์ดาบในมือเป็นของคู่ใจจะไม่เคยกลัวสิ่งใดหวั่นไว้คงจำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความโกรธาจนทางเดินย่ำไปด้วยสีโรหิตที่ยัง่องไหลเจ้าวอลิสกลับลงไปในปะะ่าลึกจองจำไรสระเต็มไปจ้นยการ ชายระบ,บางผู้นี้คืออลิซในโลกวันเดอร์แลนกล่อมผู้คนด้วยเสียงนุ่มนวลที่ขับร้องผ่านบทเพลงชายหรือิงเมื่อได้ยินยินความภัยรออันประหลดาดต่างทนโดนเขาครอบงำโดยความชั่วร้ายที่กลมกลายถ้าว่าอลิสนั้นกลางชีวิตดับสิ้นสูญ อยู่กลางศีสระวากาเสดกำลังดำเนินทางกำลังฟุ้งชนที่ยังยืนดูอยู่ตรงนั้นช่างดูงดงามราวกับแมงเงาาที่กำลังร้องรอยเด็กสาวผู้เล,ล่ชมน,นี่คืออลิสของวันเดนลาร่างกายเธอจึงใช้ิไลผู้คนพากันลงไลหลเราใช้พลังคนมากมายให้ต้องหมดในความงดงามจากนั้นพวกา ทันมาลายเธอยังคงเป็นราชินีแห่งอาณาจักรนี้เมอว่าร่างกายของเธอร่ำจะเน่าไปลงก็ตามเดินทางไปตามทางที่พามุ่งหน้าไปที่ปา่าได้พบตาต้นกุหลาบที่มีงานเลีงน้ำชาบัดเชิญจากราชินีที่ฟังมาให้พวก อนคนี้คืออลิสในโลกวันเดอร์แลนด์เดินทางไปทุกคนทุกแห่งสำรวจด้วยความอยากรู้และทั้งสองได้พบเจอโลกอันสุดพีลึกมากมายผ่านประตูไปหลายบานเพื่อจะไปถึงอย่างจุดหมายคนพี่เป็นคนดื้อดึงเข้มแข็ง,ขงคนน้องเป็นคนฉลาดนะใครเท่า,าพวกเรากลับอยู่ใกล้ชิดกับบลิสเบอร์หนึ่งมา ที่ตื่นออกจากความฝันนั้นได้เลยจำต้องวนเวียนข้างในฝันรายนี้ตลอดกาล